ชาวโลกสงสัยทำไมชาวต่างชาติอยากย้ายมาอยู่เมืองไทยมากขึ้น ชีวิตดีค่าครองชีพถูกอาหารอร่อย หรือว่าประเทศไทยนั้นมันคือสวรรค์ของชาวต่างชาติ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือเดือนละ 69 บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว 2 ปี แค่ 199 บาท สนใจติดต่อไปที่ @doggypm อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคน เมืองไทยนั้นยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและก็ตัวเลือกที่อยู่อาศัยยอดนิยมของชาวต่างชาติ เช่นเดียวกับ janelleciara content creator ชาวอังกฤษ ที่ได้อาศัยอยู่ในเมืองไทยเช่นเดียวกัน ถ้าเราเปิดโซเชียลมีเดียตอนนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยคนจากอเมริกา ยุโรป ออสเตรเลียได้แชร์ประสบการณ์การย้ายมาอยู่เมืองไทย บางคนเนี่ยก็เพิ่งมา บางคนเนี่ยก็มาเป็นปี และพวกเขาเนี่ยก็รู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากค่าครองชีพที่ถูกกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างมาก 100 ดอลลาร์ในไทยเนี่ยอยู่ได้เป็นสัปดาห์ในขณะที่อเมริกาเนี่ยบางทีกินมื้อเดียวก็หมดแล้ว อาหารไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่หลายคนพูดถึงเช่นเดียวกัน ทั้งอร่อยหลากหลายแล้วก็ราคาดีต่อใจ ที่สำคัญเนี่ยไทยก็กลายเป็นสวรรค์ของ digital nomad เพราะว่าอินเทอร์เน็ตแรง Wi-Fi เนี่ยก็มีเกือบทุกที่ คาเฟ่ก็เยอะ Co-working Space เนี่ยก็พร้อม และอีกสิ่งหนึ่งที่ต่างชาติตกหลุมรักเลยก็คือคนไทย หลายคนเนี่ยบอกว่าคนไทย friendly ใจดีแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเสมอ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ ชาวต่างชาติท่านแรกก็มาแซวคนทำคลิปนะครับ อย่าไปบอกใครเขานะ เรานำมาเก็บประเทศไทยไว้เป็นสปาเพื่อจิตใจกันดีกว่า ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาเสริม มันน่าเสียดายนะที่ประเทศไทยนะไม่ใช่ความลับนะสิ แต่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับการเยี่ยมชมมากที่สุดในโลก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยกับคอมเมนต์แรกเลยนะครับ ฉันก็คิดเหมือนกันเลยนะ อย่าไปเปิดเผยความลับนี้สิ เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ต่อไปมันก็ดีแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเยอรมันเขาก็มาแซวนะครับ ไม่เอาน่าทุกคนน่ะต่างก็รู้ดี แม้แต่เยอรมนีตะวันออกที่นั่นเงินเดือนมันก็น้อยมาก และนั่นน่ะก็คือเหตุผลเลยว่าทำไมประเทศไทยน่ะเขาจึงกลายเป็นเหมือนมายอร์กามากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับมายอร์กานะครับก็เป็นหนึ่งในเกาะที่มีชื่อเสียงของสเปน อากาศที่นั่นน่ะดีมาก อารมณ์ประมาณภูเก็ตเลย ข้อเสียก็คือค่าครองชีพมันสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่นั่นน่ะก็เยอะมากเลย โดยเฉพาะชาวอังกฤษ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันไปเมืองไทยมา 30 ปีแล้ว แต่โชคไม่ดีเลยที่ตอนนี้มีกลุ่มนักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักรเข้ามารบกวนที่นี่ ให้เวลาเลยอีก 5 ปี ที่นั่นน่ะก็จะเหมือนมาการุฟ หลังจากนั้นเนี่ยชาวต่างชาติท่านนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจนะครับ ฝูงชนจากสหราชอาณาจักรเหรอ ชาวอังกฤษเรามีจำนวนน้อยกว่าผู้คนจากหลายเชื้อชาติมากเลยนะ แล้วก็ไม่ใช่ชาวอังกฤษที่ก่อปัญหา ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยกับหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับ ฉันไปมาแล้วและทั้งหมดมันก็ใช่ มันกำลังกลายเป็นแบบนั้นแหละ ฉันไปเที่ยวเมืองไทยมามากกว่า 30 ปี และก็อาศัยอยู่ที่นั่นด้วย ปัจจุบันนะที่เนี่ยเป็นเชิงพาณิชย์มากขึ้น เจริญขึ้นแล้วก็แพงขึ้นด้วย ชาวต่างชาติท่านต่อมาเลยนะครับ พูดได้ถูกเกี่ยวกับบรรยากาศแบบไทยๆ เมื่อเทียบกับบรรยากาศที่แย่สุดๆในสหราชอาณาจักร เห็นด้วยเลย 100% ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ตอนนี้ฉันอยู่ที่เมืองไทย ฉันกำลังมองหาโอกาสทุกทางที่จะได้อยู่ที่นี่ให้นานที่สุด เท่าที่มันจะเป็นไปได้ ฉันไม่อยากจะกลับบ้านเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็สงสัยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้ายไปที่เมืองไทยเนี่ย เขามีงานให้ต่างชาติทำไหมอ่ะ ไม่งั้นน่ะเราก็ต้องมานั่งใช้เงินอย่างเดียว หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของช่องก็เลยได้มาตอบ มีแต่ว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำงานออนไลน์กัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเพิ่งกลับมาจากฮันนีมูนที่ประเทศไทยเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน เมื่อมีคนถามว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้าง ฉันก็มักจะใช้เวลาพูดคุยเกี่ยวกับผู้คนมากกว่าการเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆนะ ผู้คนที่นั่นดีที่สุดในโลก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาสงสัยนะครับ ฉันสังเกตเห็นเลยว่าคนอังกฤษหลายคนมาที่ประเทศไทย และพวกเขาก็ชอบที่นี่มากกว่าในอังกฤษ ตอนนี้ UK ไม่ใช่ประเทศที่ดีจริงๆแล้วอย่างนั้นหรอ หลังจากนั้นในชาวอังกฤษอีกคนหนึ่งก็ได้มาตอบนะครับ ฉันย้ายมาที่ภูเก็ตเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว แล้วก็จะไม่กลับไปที่อังกฤษอีกแล้วแหละ นั่นน่ะข้อเท็จจริง ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็มาเสริมนะครับ ฉันก็ไปเมืองไทยครั้งแรกเมื่อ 26 ปีที่แล้ว และก็ชอบมันมาก แล้วก็ไปมาอีกหลายครั้งเลย และก็ชอบมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เคยไปที่ไหนที่มันใกล้เคียงกับประเทศไทยเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแซวตัวเองนะครับ ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ย้ายบ้านมาจากกรุงเทพมาที่ซานฟรานซิสโก เฮ้ย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็แนวเดียวกันเลยนะครับ ฉันว่าจะย้ายกลับมาจ่ายภาษีที่กรุงเทพเหมือนกัน บ้านเกิดของฉันตลอดไปในปีหน้า จริงๆแล้วนะฉันก็จ่ายภาษีในสหภาพยุโรปแล้วก็กรุงเทพมา 22 ปีแล้วนะ ฮ่าฮ่า ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็เห็นด้วยกับคอมเมนต์ข้างต้นเลยนะครับ ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะ ฉันเอาไปที่นั่นมาแล้วเมื่อ2สัปดาห์ก่อน แล้วก็ทิ้งหัวใจแล้วก็จิตวิญญาณของฉันไว้ที่เมืองไทย คอมเมนต์ต่อมาก็เช่นเดียวกันนะครับ พูดได้ถูกเลย สถานที่ผ่อนคลายมาก ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ทักทายกัน ไม่มีสถานที่ไหนอาจจะเหมือนที่นี่ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ เมืองไทยเนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นมิตรที่สุดเท่าที่ฉันเคยไปมา ใช้เวลานานมากเลยในการกลับมาอังกฤษ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันก็กลับมาจากประเทศไทยเมื่อเช้านี้เลย แล้วก็ยังคิดถึงวัฒนธรรม ทัศนคติแล้วก็บรรยากาศดีๆที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาก็แนวเดียวกันเลยนะครับ เมืองไทยเนี่ยคือรักครั้งแรกที่มาเยือน ประเทศที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยไปมา ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็เห็นด้วยกับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถูกต้องแล้วแหละ 100% ไปมาแล้ว 3 ครั้งชอบจริงๆ แล้วก็อยากไปอยู่ที่นั่นด้วยสักวันหนึ่งไม่มีที่ไหนแล้วจะดีไปกว่าที่นี่อีกแล้ว ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายแล้วนะครับกำลังนั่งอยู่ในสนามบินระหว่างเดินทางไปที่นั่นพอดี ฉันรักประเทศไทยนะมันเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในโลก และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย